มาลีฮวนน่าก่อตั้งเมื่อวันที่ 11 กค 2537 นับเพลงสุดท้ายที่ record ที่โมริสตูดิโอก็คือเพลงชุ่มฉ่ำในดวงใจ แล้วก็พูดมุกกัน นั่นก็คือหมุดหมายที่ทำ mastering เป็นการคลอดกำเนิดวงมาลีฮวนน่าอย่างเป็นทางการ มาลีฮวนน่าถือกำเนิดในคนสองยุค คือยุค manual กับยุคอนาล็อก เป็นคนสองยุค ผมขนานนามตัวเองว่าพวกผมเป็นคนร่วมสมัยของปลาสองน้ำ ยุคเก่าคือพวกผมเป็นยุคสุดท้าย ที่ในวิถีทุนหรือนวัตกรรมใหม่ของโลกตะวันตกยังไม่เข้ามา เป็นยุคสุดท้ายแล้วก็ อยู่ในโลกยุคใหม่ของยุคอนาล็อก เพราะฉะนั้นพวกผมจะเป็นคนเชื่อมระหว่างยุคเก่าและยุคใหม่ ดังนั้นการเห็นวิถีระหว่างสังคม slow life ที่คนในปัจจุบันเพียกหา ผมก็อยู่ในยุคนั้น ขณะเดียวกันก็เห็นสังคมที่เร่งรีบ อ่านหนังสือน้อยๆ ฟังน้อยๆ ไม่ชอบอะไรที่มากมาย มันก็เลยผสมผสาน ในวิธีคิด ในมุมของรักโลภโกรธหลงของมนุษย์เป็นหลัก ประการต่อมาคือ เราจะบอกเรื่องของคนใกล้ตัวสิ่งใกล้ตัวเรื่องของความรัก ความผิดหวัง ความเศร้าเสียใจในสังคมของมนุษย์ที่เป็นไป นะครับจริงๆเราคิดจะจัดงานกันครบรอบ 25 ปีตามขนบที่เขาทำกัน แต่เผอิญว่าโลกมันเกิดโรคระบาดโควิด -19 ขึ้นมา ก็ทำให้ 25 ปีก็ต้องล่นจากปีที่แล้วมาเป็นปีนี้ ก็เลยจัดเป็น 26 ปีมาลีฮวนน่า นะครับ ประการที่ 2 มันก็ถึงวาระเวลาของประสบการณ์บนเส้นทางดนตรี นะครับ นอกจากการ record ในสตูดิโอแล้วก็คือการ on tour การ on tour คือการตอกย้ำเรื่องของดนตรี เรื่องของทักษะเรื่องของความชำนาญชำนินะครับ รวมทั้งประสบการณ์ของอายุจริงๆของเราที่มีต่อโลก มีต่อสังคม มีต่อทัศนคติบางสิ่งบางอย่าง ก็ถึงเวลา นะครับที่จะมานำเสนอว่า 26 ปีที่ผ่านมานี่ กระดูกดนตรีของเรานะครับ วิธีคิดของเราเป็นอย่างไร เรามีเตรียมเพลง ที่ เรียกว่ามีรอยยิ้มแน่ ในงานคอนเสิร์ต 26 ปีเพื่อนกัน นะครับ ส่วนจะเป็นเพลงอะไรผมเข้าใจว่าทางทีมงานคงจะค่อยๆทยอยนะเปิดให้ฟังกัน นะครับ ก็ขอเชิญชวน ขอชวนเชิญนะครับ ร่วมงาน 26 ปีเพื่อนกันมาลีฮวนน่านะครับ